โบราณเขาว่านะคะ หมาเห่านะคะ อย่าเห่าตอบนะคะ ให้อยู่นิ่งๆไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นครอบครัวของแม่ฟ้าใสนะคะ มีเต้าส้มทำหมันแล้ว ไอ้ดำเป็นตัวเมียยังนะคะ รอทำหมันก็เพิ่งจะเลิกฮีทนะคะ นี่ก็สีขาวนี่ก็เป็นตัวผู้นะคะ ทำหมันแล้ว เหลือไอ้ดำตัวเดียวนะคะ ยังไม่ได้ทำความเป็นอยู่ชีวิตเด็กๆก็อย่างเงี้ยค่ะ หลังอีแม่ทำความสะอาดเสร็จนะคะ ก็จะปล่อยให้เล่นตามธรรมชาติ อากาศดีค่ะ วันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะ เด็กๆก็เล่นตามธรรมชาติเลย แม่ก็จะมีอาหารให้ทานนะคะ นี่ค่ะ ไม่เคยขาดนะคะ น้ำก็จะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนตลอด สังเกตดูถ้ามีขนมีเส้นผมอะไรลงไปก็เปลี่ยนเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นสามพี่น้อง แม่มีอาหารเปียกแมว แล้วก็อาหารเม็ดแมวจำหน่ายนะคะ สนใจสั่งซื้อก็ทักไปใน เฟซบุ๊ก ถุงเงินถุงทองนะคะ จะมีหน้าโปรไฟล์เป็นรูปแมวนะคะ รูปแมวสีดำ ทักไปสั่งซื้อได้ค่ะ ทรายแมวแม่ก็มีนะคะ รายได้ทั้งหมดจะเอามาจุนเจือให้แมวจรทั้ง สิบสอง ชีวิตที่บ้านนะคะ ที่รับมาอุปการะอยู่นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ บ้านพักพิงแมวจรจัดทั้ง สิบสอง ชีวิตนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ